หาเบิ่งดูเซียนเติ้นนั่งถ่าเลยบาทนี่ ไหนเบิ่งก็ดูอู้ โหเงี้ยบ่
ต้องดึงเบ็ดนะไอ้นายอือ
อู้
นี่เด้อเซียนตื่นเด้อ
โอ้เป็นตาไดเมียอยู่เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ปดปด ปดโชว์ดู
เด้อนี่เด้อ
เออ เดี๋ยว พอมึงเอา
จกใส่บอส
ครับ เบิ่งเซียนพี่ลองดู
มาดึง
บอสจก
เซียนบอส
บอสจก
ลุดบ่ลุดกะเซียนบอสเซียนเติ้นมือนี่ละ
เฮ้ยลูกของจานพ่อติด
ต้องไปเอาข้างล่างก่อนอย่าเพิ่งถอด
จานพ่อ จานพ่อติดลูกของก็
ไป
ไอ
เปล่า
นี่
พีลงไปเลย
ไอ้บอสจ้ะ
ปลาอะไรวะ
ไปเอา
ปลาช่อนลูกของปลาช่อน
ลองดู
หรือปลาไหลน่ะ
พี่ลงดู
ลง
มันมันดึงไหม
พี่ลงดู ไม่ดึงเลยพอ
มึงจกจ้ะ
นี่
จกจกตามเชือกไว้น่ะเออเวกเวกเวก
นี่ฮะเซียนบอสครับมาลงมากันอยู่เซียนบอสละมือนี่ สูไหม
เงียบเก็บ
เวก ลูกของด้านนี่
เออ
เฮ้ยสู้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 
เฮ้ยอยู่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 โอ้ใหญ่เว้ย
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ได้ปะ
ฮะ
มึงก็จับสายดึง
เอา
เออหาอยู่นี่
ดึง ในหัวล่ะนี่นั่นนั่น
ขันขันรถบ่ได้เมียเด้อ
นี่นั่นนั่นนั่นนี่ในหัวน่ะ จับเถอะ
ดึงยาขึ้นก่อนเลย
เฮ
อยู่พี่
โอ้
้ย
นี
อยู่พี
่โชว์หน่อยเด้อ่
นี
นี่
่
โอ
ปักเอฟปัก้เอฟ
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้ว พี่ปวด
<laughs> ทีมงาน
ไม่กล้าปวด
ทีมงานมุนปุย
โอกาส
สงสารจะตีหัวแตกปุ๊บ
นะครับพี่น้อง
เอาไปมุกเนาะ
มันไม่หลุดเดี๋ยววะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก
มันอยู่ไหน เต้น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  ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไอ้ดุกดุก เอา เซียนเต้นครับมือนี้ครับเซียนเต้นครับนี่ขอรู้เองปลาดุกได้เสือ
นี่ ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
เอา
เออ
นี่
นี
เชียร์เตือนโช่ว์แล้วนี่แก้ว ไหนดูครับ
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาเขาเขาเด้อ
นี่น่ะ นี่น่ะอันใหญ่เนี่ย เออ
ไหนโชว์ดู หาหอย เอาเอาลองดู แก้ว
เอ้ยมันจะกินแล้วนะมันยังไม่
โอ้ยตัว
มันกินแล้ว
กินแล้วนะ
พี่ชอนหน่อย
ตัวน้อย
เอาละ
เอามา
ใครฝีมือสุดเนี่ยอ่ะ
ฉันลิงเนี่ย เฮ้ยฉันลิงหน่อย
เนี่ ยเสียเชิงเซียนพีเลย
ต้น
วายน้ำแตก
ได้เท่าไหร่
น้ำแตกอีกแล้ว
นี่
หน้ามดถุงเลย
ใส่นี่นะ
ไป แก้วแก้ว
สวย
แก้ว
แก้ว
โอ้
จำพอผมขอปล่อยบอลเลย
เออได้ได้ได้
หน่อยๆนี่
เอาไปปล่อยบ่อตุกดุกเด้อ
ครับ
โอเค
อย่าเดินให้มันตายพี่
โชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย
ช่วยพงานหน่อย
นี่ตัวตัวปูมือ
จับจับจับ
หาเบิ่งดูเส้นเติ้นนั่งถ่าได้บาทนี่ ไหนเบิ่งก็ดูอู้ โหเงี้ยบ่
ครับถือ
ต้องดึงเบ็ดนะไอ้นายอือ
อู้
นี่เด้อเชนตื่นเด้อ
โอ้เป็นตาไดเมียอยู่เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ปดปด ปดโชว์ดู
นี่เด้อนี่เด้อ
เออแก้วหอมงาม ใช้ได้เลยเสียนเติ้น
ว่าใครจะได้เป็นคนปลด
ให้มันเปิดเองมัน
นี่เด้อ
เบิ่งหลวดนัง โอ้ยจำดินกิ๊ก
ตุ๊บตุ๊บ
โอ้
นี่เด้อเอาพี่
เออพี่ใส่
เดี๋ยว เฮ้ยมันจะเด่นดอกเดี๋ยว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  เฮ้ยเอาเอาหอยออกเอามันลงข้างล่าง
เอาเจนพี่ใส่เหยื่อ
อืม
เหยียบไม่มีเหยียบ
มันไปทางไหน
มาหน่อยจ้าเหรอ
เซียนเถื่อนปลาเข็ง เซียนปลาเข็ง
ไม่ว่าว่าลองอะตัวนี้หน่อยนี่ เนี่ยดูดิ
ลูกมัน
มั่วเลยตื่น
มันได้กินได้ลิ้นหนาวทุกชุดเลยเสือผากูนี่ไหนใครมาเปลี่ยนกูไม่ได้กินเลยพี่ดึง
ไม่ได้ซ้ำไปแล้วนี่
ครับ
บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง ไปลองดูมีตัวบ่บัน ไปไปเบิ่งกันครับ หน่อยพี่น้อง ว่าจิ รวบรวบรวบ เอาดู ใส่ความงาม ขอหน่อยครับพี่น้องใส่ความงาม ว้า เรื่องไรนี่ดู ขั้นโกงพี่น้อง ตัวว่ะ ตายแล้วพันคอเขาย่างดี โอ้หลุด เอ้ย หลุดหลุดหลุด เงี้ยว เตรียมที่สอง ปลาดุกบ้อน เอาตาเลยบ้อน โอ้ ความงามนี่ โอ้คน เฮดินเฮดิน โอ้ สวย อย่างรัด ของเขา เสียงบอลตวกตวก กินเบ็ดบ่ ฮะ ไม่เตะ เฮ้ยอู้ ยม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  คอให้แบบยังแบบ อู้ไงครับเฮ้ยอ้วน ดูแบบยัง รุ่น คอใส่นี่ ฉัน เขียนนี่นะพี่น้อง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวสิหลุด เตรียมพี่น้อง ดุก ตัวนี้เติมอยู่ ฟังนี่ติดบ่วะ นี่ เกี่ยวกับเขาว่าอยู่บ่ ฟังนี่กับแม่นดูคือกันครับ นี่ครับปลาดุก น้ำขุ่นอุ้ยปุ้ยเห็นบ่ครับใส่เงี้ยเตือบอยู่ด้วยครับ ดุกตัวเงี้ยเตือบนี่ครับเบ็ดขั้นอ่อนครับดูสเต็ปนี่ ของแท้ครับ ว่าเจอ ดุกนะครับเด้อ ได้ยินเสียงแว่วๆจำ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 พี่น้อง เบิ่งกันดู มีโตแน่นอนนะครับ จำจำจำสิ โอ้ยบ่แม่นนะนี่แม่นบ่ แม่นครับ ปลาเข็ง โอ้ เข็งพี่น้อง ใส่งาม ปลาไหลอยู่ครับ น้ำนิ่งๆสิอยู่บ่ ปลาพันคักแท้เด้ หลุดมาก จะต้องมีตัวบ่ หลุด หลุดครับพี่น้อง หลุด บ่อยู่ โอ้ย ลอยเลย บ่อยู่ โอ้ขาดครับ เออ โอ้ นี่เติบอยู่ด้วยครับขันขาดนี่ <coughs> มั่วๆได้พี่น้องเด้อ มึงเนาะ มัดแห้งแล้วมั้งบักนี่ มึงสเต็ปโดดป่วนป่วนป่วนนะป่วนนะ เอ้ยเบิดเลยล่ะครับนี่ โอ้เงี้ยขั้นครับตัวนี้ อย่าหลุดอีกเด้อ ยังอยู่ครับนี่ โอ้ยดูหน้าของแท้ครับ สวย มีตัวครับพี่น้อง เส้นหนึ่งครับนี่ ก็อย่าตื่นดึ๊ดดึ๊ดดึ๊ดอยู่ มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นไปยัง ผู้เดียวครับ ลองดู ให้ลุ้นก่อนเลย ขั้นนี้มันเคลื่อนนี่ขาดครับพี่น้อง นี่ขาด มันเคลื่อนนี่ เดี๋ยวไปขั้นนั้นก่อน มาเนี่ย เออ ดู ให้ล่ะ อ้าว ดุกไหลครับพี่น้อง โชว์ตัวแล้ว ดุกครับ อย่าขาดอีกเด้อ โอ้ใส่งามครับตัวนี้ งามเลยดุก อุ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ได้ขึ้นหายใจตายแอดเลียด ใส่งามๆครับส้มแขนนี่ล่ะ เฮ้ยเรียบร้อย บ่ได้หายใจ ตายซ้ำ โอ้ เดี๋ยวดีๆ ตากแห้งไว้ตามแก้วอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เออสุดยอด บรรยากาศตอนเช้าครับ มีตัวอีกแล้วพี่น้อง เอือ ปลาดุกเห็นตัวแล้ว เลี้ยงๆนี่ครับ เดี๋ยวเอาก่อน ปลาดุก ตัวงามๆเลย จะขึ้นมาเลยครับโอ้เกี่ยวติด ที่แหน่งแห้งครับ ขึ้นมาได้ อย่าโทรศัพท์ตกน้ำดึงเอาดู ติดหญ้าครับ ก็ดู แม่นว่าได้เกิดครับตัวนี้ ตายค่าที่ เพิ่นบ่ได้หายใจ <laughs> นี่ครับ สวย ผลงานครับอ๋อ ยอดครับประมาณ สามโลได้นะครับเนาะ ได้เนาะพี่แบบเนาะ ประมาณสามโลได้ครับ คอปลาดุก ใส่งามๆครับดุกหน้า ปลาเข็งใส่งามๆครับ สามโลได้ครับตึงนึงเลย ครับ รูปผลงานกันเบ็ดครับ มัน ใส่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบหลังครับ ผู้ใดสนใจครับเบ็ด สั่งเลยเลยครับ Facebook มาโนด ซุ่มไก่ชน คันละห้าบาทครับค่าส่งออกเอง อยากได้ง่ายอยากได้สันสำใด ว่ากันไปครับ ไม่มีปัญหาครับตามสั่งเลยเลยครับ ผลงานครับ โอเคครับพี่น้อง เจอกันคลิปไหมครับ